สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งพาทุกคนมาอยู่กันที่นี่เลย ร้านอาหารเดอะแม่กลองของเรานะคะ ซึ่งร้านนี้อยู่ในจังหวัดราชบุรีของเรานั่นเอง เป็นร้านอาหารที่วิวดีมากๆ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าวันนี้กุ้งมาทำอะไรกันที่นี่ กุ้งมีภารกิจค่ะทุกคน พาลูกค้าของกุ้งนะ มาเลี้ยงกันที่นี่นะคะ เป็นไงซื้อรถกับกุ้งเห็นไหมบริการดีขนาดไหน ถ้าใครสนใจรถอีซูซุนะคะ อยากมาเป็นลูกค้ากุ้ง อยากได้รับสิทธิพิเศษอย่างนี้ มาซื้อรถกับกุ้งนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก็คือลูกค้าของกุ้งรายนี้นั่นก็คือคุณพรชัยนาคทองหรือน้องเอ็มนั่นเองเป็นลูกค้ามาจากดำเนินสะดวกของเรานะคะ บอกเลยว่าลูกค้าน่ารักมากๆ ซึ่งลูกค้ากุ้งเนี่ยคือซื้อกับกุ้งไปแล้วคันหนึ่งแล้วก็ยังแนะนำลูกค้ามาซื้อกับกุ้งอีกนะคะ วันนี้กุ้งก็จะเลี้ยงตอบแทนลูกค้าเนาะก็เดี๋ยวกุ้งพาทุกคนนะคะ ไปดูกับภายในร้านกันบรรยากาศกันว่า เลี้ยงลูกค้าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ตามมาค่ะ ทุกคนคะและนี่นะคะ กุ้งก็จะพาทุกคนนะมาดูบรรยากาศในการที่กุ้งมาเลี้ยงลูกค้านะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนนะ ไปสัมภาษณ์ลูกค้ากุ้งกันอ่ะตามมาค่ะ เดี๋ยวให้เวลาน้องเอ็มให้เวลาน้องเอ็มก่อนไม่รู้ตอนนี้ไปไหนเดี๋ยวมาโต๊ะนี้เดี๋ยวมาโต๊ะนี้เดี๋ยวขอข้ามโต๊ะนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาโต๊ะนี้เลยค่ะ แม่ นี่นะคะ ทุกคนอันนี้ลูกค้าของกุ้งนะคะ แม่เดี๋ยวถามก่อนสัมภาษณ์ก่อน เป็นไงบ้างคะอร่อยไหมอาหารนะ
อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่าง
อร่อยเห็นไหมทุกคนอาหารอร่อยแม่บอกเห็นไหม
ใช่
อิ่มไหม
อิ่มจ้า
อิ่มนะไม่อิ่มเอากลับบ้านนะ
ไม่
<laughs> แม่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวกุ้งขอสัมภาษณ์แม่นิดนึง ประทับใจในตัวเซลล์ไหมคะ
ประทับใจจ้ะบริการดีทุกอย่าง
เห็นไหม โอ้ เป็นไงเป็นไง
สุดยอด
เห็นไหมนี่ตั้งแต่ซื้อรถซื้อออกรถมาคือตั้งแต่นี้เลยดีกว่า ตั้งแต่ที่น้องจองเห็นไหมไปเซ็นสัญญาถึงบ้านเลย
อืมใช่ ใช่
ใช่ไหมตอนนั้นไปกี่ทุ่มจำได้ปะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มทุ่มกว่าๆเห็นไหม
2 ทุ่ม
เวลาไหนลูกค้าว่างตอนไหนก็คือเราไปถึงที่นะคะ
เออ ใช่
เห็นไหมดูแลดีทุกอย่างเนาะอันนี้ก็คือออกรถกับกุ้งไปประมาณสักน้องออกรถไปประมาณสัก2 เดือนได้แล้วเนาะ 2 เดือนกว่าได้แล้วนะคะ
2 เดือนกว่า
และนี่กุ้งก็พาลูกค้ามาเลี้ยงเนาะบริการดีมาก แล้วก็แม่แล้วถ้ารู้ไปเจอใครอะไรยังไงเนี่ยจะแนะนำมาซื้อรถอีซูซุกับกุ้งไหม
แนะนำจ้ะ
แนะนำแน่นอนพ่อนะคะ แนะนำก็ฝากทุกคนนะคะ ถ้ามีใครที่สนใจรถอีซูซุนะ ก็ฝากแนะนำมาหากุ้งนะคะ เดี๋ยวกุ้งดูแลให้ ก็จะเนี่ยดูแลลูกค้าแบบเนี้ยเป็นไง
บริการดีถึงบ้านเลยสุดยอด
เอ้ยเห็นปะ น่ารักเห็นไหมแม่บอกกันดิจะซื้อคันที่สองจะซื้อคันที่สองค่ะทุกคน
แต่คันที่สองรอลูกชายคนเล็ก
เห็นปะต้องรอค่ะคันที่สองมี เดี๋ยวรอนะคะทุกคนอ่ะ มานี่ตามมานี่มาแล้วลูกค้ากิตติมศักดิ์ของเรา นี่ค่ะมาแล้ว มาแล้วนี่สวัสดีครับน้องเอมมานี่ทุกคนคะอันนี้เป็นน้องเอมนะคะลูกค้าของกุ้งเองนะเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงน้องเอมวันนี้อาหารอร่อยไหม
อร่อยครับพี่
อร่อยนะคะหมดปะเนี่ยหมดไหม <laughs> หมดเนาะโอเคก็คืออิ่มอร่อยเนาะแล้วก็อันนี้นะคะน้องเอ็มเดี๋ยวน้องเอ็มบอกทุกคนหน่อยว่าอันเนี้ยน้องเอ็มอยู่ที่ไหน บ้านน้องเอ็มอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่แม่กลองครับสมุทรสงคราม
เห็นไหมแม่กลองสมุทรสงครามนะคะอย่าบอกดัง ก็คือน้องเอ็มมาอยู่สมุทรสงครามนะคะแต่ว่าก็มาซื้อรถกับพี่กุ้งเนาะที่นี่พี่กุ้งเป็นไงมั่งประทับใจเซลล์ไหมดูแลดีไหม
ดูแลดีครับ
เห็นไหมดูแลดีทุกคนดูแลดีอ่ะ พอบอกไปเลยเซลล์สวยด้วยเห็นไหมหมดแล้วหมดแล้วนะคะก็อันนี้พี่กุ้งก็มาเลี้ยงขอบคุณลูกค้าขอบคุณน้องเอ็มนะคะก็คือว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรเงี้ยพี่กุ้งก็จะแจ้งเนาะก็คือเราดูแลกันยาวๆนะคะไม่ทิ้งเนาะใครที่ซื้อรถกับกุ้งนะอยากได้โอกาสแบบนี้นะคะให้กุ้งมาเลี้ยงลูกค้าแบบนี้ก็แจ้งกุ้งมาได้เลยเนาะถ้าลูกค้าสะดวกที่จะให้เราไปเลี้ยงที่บ้านโต๊ะจีนหรือสะดวกมาที่ร้านอาหารก็แจ้งได้นะคะกุ้งจัดให้ค่ะ ถ้าใครที่อยากจะซื้อรถอีซูซุนะคะอย่าลืมนะมาหากุ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวกุ้งดูแลให้ค่ะบ๊ายบาย